สวัสดีครับ มาผมมาพอผมเช่นเดิมครับผมคนรักงัวนะครับ มื้อนี้ออกมาเลี้ยงงัวอยู่ข้างป่าอ้อยครับผม ครับสิพาพี่น้องมาเบิ่ง สำหรับมือใหม่นะครับที่ว่า อาจจะอยากเลี้ยงงัวนะ แล้วบ่มีงัวคุมฝูงนะครับ เฮาสิสังเกตจั่งใดว่างัวเป็นสัตว์รอบเป็นของสัตว์ สัตว์ในที่หมายถึงรอบระยะที่เขาต้องผสมพันธุ์นะครับ นะมาเบิ่งครับพี่น้อง นี่ พี่น้องเห็นอันดำๆไหมครับนี่ ตัวนี้คืออันสัญลักษณ์หรือว่า ธรรมชาติของสัตว์มันสิขึ้นมันสิมีน้ำเมือกออกมานะครับ อันนี้คือมันโดนแล้วมันก็เลยเป็นสี ดำ น้ำตาลดำนะครับ ปกติมันจะเป็นสีใส หลายท่านพลาดนะครับเด้อสำหรับมือใหม่ที่ผสมเทียมนี่ เสียเงินฟรีครับผม เห็นมันออกปุ๊บเสื่องปั๊บบ่แม่นครับต้องรอเบิ่งจังหวะนำ เพราะว่างัวแต่ละตัวมันบ่คือกันเด้อ นะครับ มือใหม่ฟังดีๆงัวแต่ละตัวโครงสร้างระบบสืบพันธุ์บ่คือกันบ่แม่นว่าเห็น น้ำใสๆออกนะครับจากอวัยวะเพศแล้วเฮาสิเอางัว ไปผสมโตหรือไปผสมหลอดเลยจังซี่บ่ได้ครับต้องรอเบิ่งอาการสังเกตอาการ หนึ่ง อาการเบื้องต้นสังเกตง่าย คันเฮามีงัวผู้นะครับงัวผู้สิคุ้มสิดมสินำเบิดมื้อ ครับ หลังจากที่งัวยืนนิ่งเด้อครับเด้อ ให้พี่น้องเอาไปผสมพันธุ์หรือว่าผสมหลอดนะครับ อันนี้ผมกะ มือใหม่คือกันแต่ว่าประสบการณ์ ซึ่งงัวมากอะนะครับได้2ตัวแล้ว ผมสังเกตแบบนี้ครับเนาะ แทบสิว่าพลาดบ่ก็มีพลาดอยู่แต่ ก็บ่พลาดหลายครับเนาะครับอันนี้คือ การผสมเทียมครับเราต้องจับ แล้ว จังหวะที่แม่เขานี่ ยังค้มตัวอื่นอยู่ ยังบ่หยุดอย่าเพิ่งไปผสมเลยพี่น้องให้มันขึ้นหรือมันอวยหรือมันลงก่อนครับบ่แม่นว่า ให้มันนิ่งเลยครับคือให้มันอวย หยุดโค้มเขา จะขึ้นตอนแรกพรุ่งนี้เช้าครับเหมาะสมครับเบิ่งอาการนำ เนาะ สำหรับผมเด้ ผู้อื่นอาจสิเฮ็ดจั่งใดผมบ่รู้นะแต่วิธีของผมนี่ชัวร์ครับ เพราะผมเซิร์งมาแล้ว2ตัวบ่พลาดครับ ตัวนั้นเป็นลูกสาวแจ็คพอต100 ล้านครับ นะ นี่นะครับเฮาสิเบิ่ง นี่ อันนี้ไปผสมหลอดบ่ติดผมบอกเลยคันลักษณะจังซี่ ท่านได้เป็นรอบสัตว์ที่ชัดเจนครับเพราะว่าลูกเขาได้ สิเข้า 2-3 เดือนนะครับ มันก็ขึ้นอยู่แต่บ่ขึ้นแห้งเนาะ ท่านได้เป็นสัตว์ที่แห้งหรือว่าถึงเวลาเหมาะครับ ช่วงเวลาที่เขาอยากให้มันขึ้นไว้เขาก็ต้องให้กินอาหารบำรุง ตัวนี้แม่เขายังสู้พร้อมครับเพราะว่าลูกเขากินนมไหลเห็นป่ะพี่น้อง ลูกเขาใส่น้ำนมไหลแล้วมันอ้วน เนาะเขาต้องบำรุงแต่ว่า ให้เป็นพวกวิตามินนะครับ อย่าเพิ่งไปเน้นหัวอาหารหรืออาหารข้นถ้าเราเน้นอาหารข้นนี่ระบบสืบพันธุ์สิปรับเปลี่ยนไปเลยครับรอบมันเปลี่ยนไป เนาะครับ สำหรับมือใหม่บ่อยากพลาดนี่ เบิ่งตัวอย่างเลยครับว่าเซิงหลอดนะครับ คุณภาพเป็นแบบไหนพ่อพันธุ์ที่ดีครับนี่ หนาตันครับแม่นี่ เนาะ ครับ หลายคนอาจจะนับมือนับเวลานับชั่วโมงเนาะแต่ผมบอกคร่าวๆครับ นะครับคันผู้ใด บ่สามารถที่สิผสมเทียมได้ ให้เราไปเรียกพ่อพันธุ์นะครับพ่อพันธุ์ที่ลักษณะสูงโครงสร้างใหญ่ เจ้าเนื้อกล้ามเนื้อหลายๆ ครับนั่นแหละ เป็นต้นแบบของงัวที่เฮาสิบีดออกมาครับ ให้มันออกมาได้ประมาณนี้ครับนี่ อันนี้ยังบ่เต็มร้อยปานใด พัฒนาไปอีก2รุ่นครับเนี่ยให้มันหนาตันแบบนี้ เพราะว่ารุ่นน้องเขาก็ตามรอยรุ่นพี่ครับเนี่ย เลยครับสำหรับมือใหม่นะฝากไว้ เดี๋ยวคลิปหน้าผมสิเฮ็ดเกี่ยวกับลักษณะงัว ที่ควรซื้อกับบ่ควรซื้อนะครับเพราะว่าก็มีพี่น้องหลายคนถามเข้ามาครับซื้อลักษณะแบบใด จังค่อยได้งัวลักษณะแบบนี้มีวิธีอยู่ครับผม เอาคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ครับผม ฝากติดตามด้วยครับผม